ข้อที่เจ็ดนะครับ ลบ root หกร้อยยี่สิบห้านะครับ ซึ่งเราก็ยังจะคงใช้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบเข้ามาช่วยนะครับ แต่ก่อนอื่นให้เราดู คุณสมบัติตรงนี้ก่อนนะครับเรามาดูนะครับ จะสรุปคุณสมบัติให้นะครับ ก็คือรากนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ รากที่สองของ สมมติจำนวนจริงนั้นให้เป็น a แล้วนะครับ คือ root อะไรครับ root a และ ลบ root a นะครับ เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงว่าในเครื่องหมาย รากที่สองหรือเครื่องหมาย square root ในนักเรียนจะต้องมากกว่าศูนย์หรือเท่ากับศูนย์เท่านั้น แสดงว่าน้อยกว่าศูนย์ก็คือเป็นค่าลบไม่ได้ใช่ไหมครับในเครื่องหมายรากที่สองหรือ square root ครูขอใช้ root แล้วกันนะครับนักเรียน แต่บางครั้งอาจจะมีใช้คำว่ากรณที่สองนะครับ root นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดู อีกอันหนึ่ง เมื่อนะครับ root a ทั้งหมดยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ a และนะครับ ถ้าเราเอาลบ root a จับยกกำลังสองจะมีค่าเป็นอะไรครับ a เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับ ก็คือค่าลบคูณกับค่าลบจะมีค่าเป็นค่าบวกใช่ไหมครับแล้วก็ root a คูณ root a ก็จะมีค่าเท่ากับ a นะครับ เมื่อนะครับ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองทีนี้บางคนก็อาจจะยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูแบบฝึกหัดกันเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเรามาดูข้อนี้ข้อเจ็ดลบ root หกร้อยยี่สิบห้านะครับ เรามาดูส่วนของการแยกตัวประกอบนักเรียน มาดูหกร้อยยี่สิบห้านะครับอะไรหารได้ครับ ห้าใช่ไหมครับ ห้า หนึ่ง ห้าเศษหนึ่ง ห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้าใช้อะไรหารได้อีกห้าครับ ห้า สอง สิบเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ได้อะไรครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้านั่นก็หมายความว่า ถ้าเราใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะครับนักเรียน เราก็จะได้ห้าคูณเท่าไหร่ครับ ห้าคูณห้าคูณห้า คูณห้านะครับ ลบนะครับอย่าลืมว่าตัวนี้เป็นค่าลบนะครับลบ root เราจะอ้างอิงคุณสมบัติข้อนี้ครับนักเรียนก็คือ เราจะได้ห้าคูณห้าก็คือเราจับกลุ่มกันนะครับ เป็นสองกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันใช่ไหมครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เลยครับนี่ครับนักเรียน root a ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะมีค่าเป็นอะไรครับเป็น a ตัวนี้ก็เหมือนกันนะนักเรียนก็คือ จริงๆแล้ว root a ยกกำลังสองกับ root a ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากันนะครับนักเรียนก็คือมีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเท่ากับ a นั่นเองเมื่อเราจับยกกำลังสองซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็ก็จริงๆก็คือยี่สิบห้าใช่ไหมครับยี่สิบห้ายกกำลังสองนะครับภายใต้เครื่องหมาย square root เราก็จะได้อ่ากูเขียนลบ root ห้ายกกำลังสองดังนั้นผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นลบเท่าไหร่ครับ ลบห้านั่นเองทำไมถึงต้องเป็นลบห้าเพราะมันมีลบอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับสำหรับข้อแรกนะครับ ก็ น่าจะ เข้าใจ ใช่ไหมครับเอามาดูข้อที่สองคือข้อแปดกันสำหรับวันนี้นะครับเหมือนกันนะเรียนตัวนี้มีเครื่องหมายลบอยู่แสดงว่าคำตอบเมื่อเราถอดรูทออกมาจะต้องติดลบใช่ไหมครับเรามาใช้การแยกตัวประกอบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถ้าเราใช้ตัวนี้ใช้อะไรหารครับใช้สามหารจริงๆถ้าเราลองใช้ตัวเลขหารดูนะครับถ้าหารไม่ได้เราก็เปลี่ยนเลขใหม่ใช่ไหมสาม ห้า สิบห้า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดแต่ทำไมครูเลือกใช้สามเพราะอะไรครับ นักเรียนเอาเลขโดดรวมกันนะครับถ้าบวกกันแล้วสามหารได้ก็แสดงว่าสามก็ต้องหาร หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ใช่ไหมนักเรียนลองดูหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับ หก เจ็ด แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้า สามหารได้เห็นไหมเรียนเราก็เลยใช้สาม เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใช้สามหารได้ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า สาม หก สิบแปด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้าโจทย์ข้อนี้คุ้นๆใช่ไหมครับสิบสาม สิบสามเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าดังนั้นถ้าเราจะแสดงให้ดูนะครับเราก็จะได้ ลบ square root นะครับ สามคูณ ครูเขียนให้เป็นสองอันเลยนะครับสามคูณสิบสามทั้งหมด ยกกำลังสองใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีสามคูณกันสองตัวสิบสามคูณกันสองตัวเราก็เลยเขียนรวบแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับ root สามสิบเก้าทั้งหมด อ่ายกกำลังสองใช่ไหมครับสามสิบเก้ายกกำลังสองก็จะได้เลยครับลบ สามสิบเก้านั่นเอง ยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับไม่ยากเลย แต่ถ้าเกิดอยากจะเขียนให้ละเอียดก็ได้นะครับก็คือเขียนเหมือนตัวนี้ครับเนี่ยเขียนเหมือนข้อที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เขียนให้ครบก่อนแล้วก็มาเขียนเป็นตัวนี้แล้วก็มาเป็นลำดับลำดับไปเรื่อยๆนะครับอ้าวต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่เก้ากันสังเกตว่าตัวเลขมันก็จะมากขึ้นนะครับ ตัวเลขก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อะไรหารได้ครับ สองหารได้ใช่ไหมครับ เพราะเป็นเลขคู่ สอง เก้าสิบแปด เศษหนึ่ง สอง สิบสอง เศษหนึ่ง สอง แปดสิบหก ต่อไปใช้อะไรหารได้ใช้สองครับ สอง สี่ แปด เศษหนึ่ง สอง แปดสิบหก สอง สี่ เป็นแปดใช่ไหมครับ ลงท้ายด้วยสี่ก็ยังสองหารได้ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ ใช้สองหารต่อครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง เป็นสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด หารได้ครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มีสองกี่ตัวครับ สี่ตัว ถ้าเราแบ่งก็จะได้กลุ่มละสองตัว สิบเอ็ด ก็กลุ่มละหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ ตัวนี้เป็นค่าบวก แต่เราจะไม่เขียนเครื่องหมายบวกไว้นะครับ ก็จะได้ สองคูณสองคูณสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังครับ กำลังสอง เราก็จะได้เลยครับ รูท สี่สิบสี่ ยกกำลังสอง ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นอะไรครับ สี่สิบสี่ ตัวนี้ไม่ไม่ได้เป็นทั้งค่าบวกและค่าลบนะครับ มันไม่ใช่รากที่สองนะครับ อ่าถ้าเป็นรากที่สองของ ถ้าสมมติโจทย์บอกว่ารากที่สองของ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก จะต้องตอบ สี่สิบสี่ และลบ สี่สิบสี่ แต่ตัวนี้คือ เป็นรูทครับ เขาบังคับไว้เลยว่าเป็นรูท หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก็คือในตามบทนิยามใช่ไหมนักเรียน ในเครื่องหมายรากที่สองตัวนี้ ในเครื่องหมาย square root ตัวนี้ ห้ามน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เลยต้องเป็นค่าบวกได้อย่างเดียวนะครับ ตอบครับ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อต่อไปคือข้อสิบนะครับ ตัวเลขเยอะขึ้นนักเรียนตัวเลขมากขึ้น สำหรับข้อที่สิบ อ่ะเรามาดูข้อที่สิบนะครับ อ่ะนักเรียนดูนะครับ เรายังคงใช้การแยกตัวประกอบนะครับ สี่พัน สี่หมื่นสองพันแปดร้อย สี่สิบเก้า นะครับ อะไรหารได้นักเรียน ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเลยใช่ไหมครับ ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะ ทดสอบดูนะครับ ลองใช้ สามหารดูนะครับ อ่า สาม เพราะเป็นเลขคู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราใช้จำนวนเฉพาะก็ไล่มา สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด ก็ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ สาม หนึ่ง สาม เศษหนึ่ง สาม สี่ สิบสอง สาม สอง เป็นหก เศษสอง สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม สาม เก้า อ่า สามหารได้จริงๆด้วย ลองสามหารต่อนะครับ สาม สาม สี่ สิบสอง เศษสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เศษหนึ่ง สาม หก สิบแปด สาม หนึ่ง เป็นสาม ลองใช้สามหารต่อครับ สาม หนึ่ง สาม เศษหนึ่ง สาม ห้าสิบห้า เศษสอง สาม แปด ยี่สิบสี่ เศษสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ลองใช้สามต่อครับ สาม ห้าสิบห้า สาม สอง หก เศษสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ห้าร้อยยี่สิบเก้า นักเรียนอะไรหารได้ครับ ห้าร้อยยี่สิบเก้า จำนวนอะไรหารได้ครับห้าร้อยยี่สิบเก้าลองเช็คดูสามหารได้ไหมห้าหารได้ไหมเจ็ดหารได้ไหมนะครับก็ไม่ได้ ข้อนี้จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนักเรียนเราก็ต้อง อ่าเช็คไปเรื่อยๆนะครับก็คือยี่สิบสามนักเรียน ยี่สิบสาม สองเป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบหก นะครับ อ่าตัวนี้ สี่สิบหกเศษเท่าไหร่ครับ สี่สิบหกเศษ เศษหกใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ยี่สิบสาม สามเป็นหกสิบเก้าอ่าได้เรียนลงตัวพอดีก็แสดงว่ายี่สิบสามคูณยี่สิบสามเป็นห้าร้อยยี่สิบเก้านักเรียนอาจจะจำไว้ด้วยก็ได้นะครับว่าจำนวนอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ตัวเลขเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่ะเราก็มาดูสามมีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าถ้าจับกลุ่มก็ได้ สามคูณสาม สองตัวก็คือเก้าใช่ไหมครับแล้วก็ยี่สิบสามอีกหนึ่งตัวดังนั้นเราก็จะได้ครับ สาม คูณเห็นไหมครับอันนี้มาหนึ่งตัวอันนี้เอามาหนึ่งตัวครับคูณสามอันนี้ก็มาหนึ่งตัว คูณยี่สิบสามเพราะเราจะจัดให้อยู่ในรูปของ อ่าเลขยกกำลัง ที่มีเป็นยกกำลังเป็นเลขชี้กำลังเป็นสองใช่ไหมครับเราก็จะได้อ่านี่ไงเรียน ลองคูณมาครับสาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทดสอง เก้า สอง สิบแปด สองร้อยเจ็ดยกกำลังสองครับนักเรียน อ่าดังนั้น ถอดรูทออกมาก็จะกลายเป็นอะไรครับ สองร้อยเจ็ดนั่นเองอ่าตอบครับตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง แม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับอ่าเรามาดูข้อที่สิบเอ็ดครับนักเรียน ในข้อที่สิบเอ็ด เห็นไหมครับลบ square root สองพันยี่สิบห้านะครับ อ่ะลบ ดังนั้นเราก็ไปแยกตัวประกอบออกมา อ่ะไปแยกตัวประกอบมาเลยครับนักเรียน สองพันยี่สิบห้าโทษทีนะครับไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดอ่ะห้าหารได้ใช่ไหมครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า หนึ่งเป็นห้า จริงๆใช้เก้าเลยได้เนาะสาม สองเป็นหก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สาม เก้าอ่าดังนั้นถ้าเราจะคิดแบบแยกตัวประกอบเราก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ เราจะได้ห้า หนึ่งตัวห้า สองตัวก็เอามาถ้าจับกลุ่มจะได้หนึ่งตัวใช่ไหมครับ ก็จะได้จริงๆถ้าเอามาเขียนดูก่อนเนาะก็คือห้าคูณห้า คูณสามคูณสามคูณสามแล้วก็คูณสาม ถ้าจะเขียนให้ละเอียดนะครับ จากนั้น ถ้าเราจับกลุ่มก็เป็นห้าคูณสามแล้วก็คูณสามทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้ลบรูทเท่าไหร่ครับเก้า ห้า สี่สิบห้า ยกกำลังสองผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ สี่สิบห้านั่นเองตอบ นะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลย